ตลาดมือสองแบรนด์เนม vintage เข้าแล้วออกยากมาก กี่แสนอะเออทำไมเป็นคนช้อปปิ้งเยอะขนาดนี้ สวัสดีค่ะพบกับแพรแล้วนะคะ Pairy in Wonderland ค่ะ วันนี้นะคะพิเศษมากแพรจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การใช้เงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแพรต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆ เพราะว่าหมดไปเป็นแสนกับ ของพวกนี้นะคะ เรียกว่าสินค้าฟุ่มเฟือยดีไหมเป็นแบบ luxury item แล้วกันนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ แพรจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ แล้วก็ของ vintage เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหมดนะคะที่แพรมีแต่ว่าวันนี้มาเปิดให้ดูส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะทุกคนนะ ไปค่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอทุกคนนะคะอย่าดราม่านะคะ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ แพรเก็บใช้เองแล้วก็มีสติในการช้อปปิ้งมากมาถึงตอนนี้เพื่อนที่ดูอยู่คือด่าแล้วนะมีสติจริงมีสติจริงเพราะว่าเป็นคนที่เก็บเงินแล้วก็ทำงานหนักมากๆนะคะ ก็รู้ว่าใบไหนเราควรจะแบบเออใช้เพื่ออะไรเป็นคนคิดเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งจริงๆแล้วว่าสถานการณ์แบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะแพรอยากให้คนอ่ะหันมาใช้เงินให้ถูกต้อง อันนี้เป็นมือสอง vintage นะคะราคาก็จะถูกกว่าปกติฉะนั้นนะคะ เราก็แบบใช้เงินอย่างประหยัดนะเห็นไหมคือเราแบบไม่ได้เข้าช็อปไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ แต่จริงๆแล้วว่าอยากจะเป็นคำเตือนทุกคนเพราะว่าตลาดมือสองแบรนด์เนม vintage เข้าแล้วออกยากมากคือแบบซื้อแล้วซื้ออีกทุกคนเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นไงบ้าง ปีที่แล้วนะคะจำได้เลยประมาณเดือน June นะคะ ของปีที่แล้ว สองพันสิบเก้า เราแบบรู้สึกว่าเราทำงานหนักมากๆแล้วแบบช่วงนั้นเรามีรายได้เข้ามาที่แบบค่อนข้างโอเคก็เลยคิดว่าจะให้รางวัลตัวเองแล้วหลังจากที่ทำงานหนักมานานมากเฮ้ยอายุยี่สิบแปดแล้วนะเราแบบโตแล้วเรามาถืออะไรที่แบบดูดีหน่อยดีกว่า ตอนแรกอะหาแบบมือหนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่าแบรนด์เนมช่วงเนี้ยราคาสูงมากถ้าเทียบกับหลายปีก่อนอะมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันราคาสูงจังพอเราหาตังเองได้เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากใช้จ่ายแบบเยอะขนาดนี้กับกระเป๋าใบเดียวด้วยนะอะไรเงี้ยก็เลยเข้ามาหากระเป๋ามือสองและทีนี้ในใจก็คิดว่าจะหากระเป๋าใบหนึ่งที่สามารถเดินถือออกงานแล้วก็แบบดูดีกับเหมาะกับวัยเรา ในใจคิดว่าเดี๋ยวจะซื้อชาแนลใบหนึ่งแต่ว่าความรู้เกี่ยวกับชาแนลคือศูนย์ทุกคนความผู้หญิงอะส่องทุกร้านกดทุกร้านกดทุกแฮชแท็กถามนู่นนี่อันนี้เป็นยังไงขอดูรูปเพิ่มเติมไปดูเรื่อยๆดูแบบเยอะมากจนแบบแม่ค้าแทบด่าแล้วก็แพรเป็นคนไม่ชอบกระเป๋าสีดำคือมีกระเป๋าสีดำน้อยมากถึงแม้จะทำคลิปกระเป๋าสีดำมาก็ตามแต่แบบเป็นคนมีกระเป๋าสีดำน้อยแต่แบบเฮ้ยมันก็ต้องมีนะคิดว่าใบแรกอะจะเอาเป็นสีเบจซึ่งมันหายากมากเว้ยยิ่งพูดถึงสีสันแบบเหลืองเขียวอะไรเงี้ยคือทุกคนไม่ต้องพูดถึงเลยนะชาแนลคือแบบหายากมากในตลาดที่มาปล่อยนะคะส่วนมากเขาจะชอบเอาสีดำมาปล่อยทุกคนแล้วก็แบบซื้อขายเร็วมากอะไรเงี้ยพอเรามาซื้อชาแนลอะคือความปลอมมันเยอะเราดูไม่ออกอะทุกคนแล้วก็แบบกลัวมากดูไม่เป็นไม่รู้ไซส์เก้านิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วคืออะไรแม่ก็ไปเจอร้านหนึ่งชื่อแบรนด์เนม vintage นะคะแนะนำร้านนี้เลยนะคะคือเขาน่ารักมากจริงๆคือเขาชื่อคุณแนทเรียกว่าคุณแนทละกันคือแบบตอนนั้นเราก็กลัวเพราะว่าเราซื้อมาในราคา สี่ หมื่นห้าพัน บาททุกคน คือราคาเนี่ยเขาจะตามสภาพนะคะ อย่างตัวนี้แพรถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะ คืออันนี้ยังบุบไม่มากอ่ะ คือน้อยมากๆดูสิ พอเห็นแล้วก็อ่ะโอเค เราจะจ่าย สี่หมื่นห้าพัน ให้กับใครก็ไม่รู้ ฉันต้องโดนหลอกแน่เลย ก็เลยบอกว่านัดรับค่ะ จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องนัดรับ ต้องเจอให้ได้ ต้องดูของก่อนจ่ายตังค์อ่ะทีนี้ก็นัดมาเจอ คือคุณแนทน่ารักมากนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำทุกอย่างดีมากๆเลยนะคะ ของคุณแนทอ่ะเขาจะเหมือนแบบเป็นของคนรู้จักเท่านั้น เป็นแบบของลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้นนะคะที่มาลงไงก็ไปดูกันได้นะคะว่าของเขาดีจริงแล้วก็เก็บในสภาพดีมากๆด้วยนะคะ ก็นั่นแหละได้มาใบแรกก็ไม่รู้หรอกนะ <laughs> ว่าแบบ Chanel มัน feel เป็นไงแบบฮะ feel นี้หรออะไรเงี้ยจำได้ว่าถามประโยคนึงบอกว่าจะรู้ได้ไงอะคะว่า Chanel จริงหรือ Chanel ปลอมคุณแนทบอกว่าเอาจริงๆนะคะ คุณแพร Chanel เนี่ยจริงๆอะนัดว่าจับอะก็รู้แล้วค่ะว่าของจริงหรือของปลอม คือแบบอ๋อโอเค มันหลอกกูปะวะ <laughs> ก็เอามาใช้แล้วเขาก็บอกว่าหนังอ่ะจะเป็นรอยง่าย พยายามเก็บสายไว้ข้างในแบบนี้นะคะ นี่ ทีนี้ทุกคนซื้อมา สี่หมื่นห้าพัน บาท ก็คือแทบไม่ได้ใช้อ่ะขอให้รู้ป่ะสีมันอ่อน ไม่กล้าถือโรคจิตอ่ะไม่ควรเลยทุกคน ซื้อมาควรจะใช้ให้คุ้มนะคะ ดูดิสภาพน้องยังดีอยู่เลย อันนี้เขาเรียกว่า double flap lambskin นะคะเก้านิ้วนะคะทุกคน ข้างในจะมีโฮโลแกรมอยู่ เอาให้ดูไม่ได้อะมันจะอยู่แบบชิดข้างในนะคะ ซึ่งตรงนี้โฮโลแกรมแน่นมาก ก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีมากๆ คือเนี่ยมีครบทุกเลขเลยนะคะ ก็เลยมีราคาสูงนิดนึง บางคนจะแบบอุ้ยซื้อมาแพงมากเลย สี่หมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย แต่แบบเจ้าของเก่าเขาเก็บดีมากๆเลยล่ะ แล้วก็ดูทองยังเงาวับอยู่เลย ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นใบแรกที่ได้มานะคะ จากคุณแนทแล้วก็ใน ไอ จี แบรนด์เนม vintage นะคะ ยังไงไปดูกันได้เนาะ ทีนี้นะคะ พอได้ใบแรกขึ้นมานะคะ เราก็แบบไม่กล้าใช้ใช่ปะทุกคน ก็เลยมีความคิดเลย เราจะซื้ออีกใบเพื่อเอามาเหวี่ยงและอีกใบเอามาเก็บ รู้สึกว่าเราเป็นคนเฉลียวฉลาดมาก genius มาก ก็เลยส่องหาอีกแล้วส่องหาเก่ง แล้วก็ได้เป็นใบนี้ขึ้นมานะคะทุกคน เป็นใบสีดำ อันนี้ได้มาจาก ไอ จี ที่ชื่อว่า Classy Step Brand Name นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ ไอ จี ไว้ให้นะคะ ใครจะดูแบบของมือสอง vintage จะบอกว่าจะเจอสีดำเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าโซเอาเร็วมาก คือแพรต้องกดเป็นแบบ post notification เลยนะ ร้านลงไปปั๊บ อีกสองชั่วโมงเปิดอะหมดตลอดนะคะ ก็แบบ เฮ้ย เพิ่งลงเมื่อกี้เองใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยมันก็มีร้านเนี้ยโผล่ขึ้นมานะคะ ซึ่งยอมรับเลยว่าสภาพน้องจะเยินๆนิดนึงตัวเนี้ยดูดิ ตัวนี้เขาจะเหี่ยวละ เป็นบุ๋มละชอบร้านนี้ตรงที่เขาบอกเลยว่าตรงนี้มีตำหนิอะไรบ้าง แล้วเขาก็ถ่ายให้ดูเลยนะทุกคน คือแบบ เฮ้ยเนี่ยมีเส้นอยู่ตรงกลางน้องชาแนลอย่างเงี้ย อันนี้นะคะก็เป็น Lambskin Double Flap เหมือนกันนะคะ มาในไซส์ เก้า นิ้วนะคะ แล้วก็เป็น ยี่สิบสี่ เค Gold ด้วย ต้องบอกก่อนว่ารุ่น vintage เนี่ยแบบทองของเขาจะเป็น ยี่สิบสี่ เค หมดเลยนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าตัวนี้นะคะ แพรได้มาในราคา สาม หมื่นเจ็ดพัน ช็อกปะสีนี้แพงกว่า อันนี้เริ่มโปรแล้วทุกคนใบที่สองก็รู้สึกว่าเฮ้ยชิลๆแล้วก็เลยสั่งมาส่งที่บ้านเลยเป็น mass มาส่งนะคะแต่ก็แบบมีการติดตามที่ดีนะคะมีเลข tracking เขาก็ไม่หายไปตอบเร็วอะไรเงี้ยคือแบบไม่ต้องห่วงเงินที่แบบโอนไปอะไรอย่างงี้นะคะก็ได้มาเป็นประมาณนี้ข้างในเป็นสีแดงด้วยเป็นสีแดงแบบเบอร์กันดีสวยมากแต่อันเนี้ย holo แทบหลุดแล้วนะเหลือแค่สองเลขไม่ค่อยอยากแหวกน้องเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็ใช้น้องเยินมากๆแล้วถ้าใครจะเริ่มเล่นมือสองอะสิ่งหนึ่งที่แบบต้องทำใจมากๆเลยนะสภาพมันจะมาไม่ใหม่มีบางใบซื้อมาก็แบบอืมโอเคอะไรอย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยผ่านมากี่มือแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปเรื่อยก็ไม่ต้องสนใจแล้วค่ะเราใช้เหมือนเป็นของเรานะคะทุกคนที่แบบติดใจมากๆเกี่ยวกับกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยคือแบบกลิ่นเขาหอมมากนะอันนี้ก็เป็นกลิ่นหนัง lambskin นะคะหอมมากมีความสุขเข้าใจคนที่แบบนั่งดมหนังทุกวันแล้วอะมันเป็นกลิ่นที่แบบแพงมากทุกคนจริงๆประมาณนี้นะคะ Chanel ก็ผ่านไปสองใบอันนี้เป็นสองใบแรกที่แพรซื้อมานะคะหลังจากนั้นทุกคนมันก็จะมี post notification ขึ้นมาเรื่อยๆเลยโดยที่ไม่ใช่ Chanel ก็จะเป็นแบรนด์อื่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ lv Dior หรือแบบ Gucci อะบอกว่าซื้อเยอะมากพอเรารู้สึกว่าเราสู้ในราคาที่แบบสูงมากๆแล้ว สามสี่ หมื่นอะแพรก็จัดมาอีกเยอะมากมายนะคะแต่ว่าอีกใบหนึ่งที่อยากมาเปิดให้ดูนะคะก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Dior อันมานะคะฮิตมากแล้วเราก็อยากได้มากแล้วช่วงนั้นอะตามหายากมากๆคือลงปั๊บหมดปุ๊บเหมือนกันแล้วก็แพรเป็นคนชอบอะไหล่ทองสิ่งหนึ่งคือต้องเป็นอะไหล่ทองแล้วก็เป็นทรงอันมานะคะแต่ว่าไม่ได้เฮ้อเสียใจมากจนแบบมาเจอร้านนี้นะคะเขาลงปุ๊บแบบรีบเอาเลยทุกคนบอกว่าเอาค่ะแล้วทีเนี้ยวันนั้นถ่ายละครอยู่เขาก็แบบเออคุณแพรคะจะโอนมาหรือยังคะแบบมีลูกค้าต่อจะรีบปล่อยแล้วเราเป็นแบบใจเย็นค่ะพี่หนูทำงานอยู่หนูรีบโอนให้เลยแต่หนูเอาชัวร์นะคือเป็นอย่างนั้นเลยทุกคนคือแบบถ้าไม่เอาอ่ะมีคนรอต่อเลยอ่ะแล้วเนี่ยขนาดเป็นทรงนี้นะคะอันนี้เป็นทรงไม่รู้ว่าเขาเรียกอานมาหรือเปล่าอ่ะใจจริงแพรอยากได้เป็นตัวสามเหลี่ยมแต่ว่าตอนนั้นหายากมากก็เลยเออเดี๋ยวเอามาก่อนใบเนี้ยก็อยู่ในสภาพที่โอเคมากๆนะคะเป็นอะไหล่ทองด้วยแล้วก็เป็นทรงอานม้าแบบนี้นะคะคือแพรชอบลาย Dior อย่างเงี้ยมากจริงทุกคนอาจจะแบบแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมลายไม่เหมือนกับ Dior สมัยนี้เลยอันนี้เป็น Dior Vintage นะคะคือเขาเลิกผลิตลายนี้ไปแล้วเข้าไปในช็อปแล้วไปซื้อทรงอานม้าก็จะได้เป็นอีกลายหนึ่งนะคะอันนี้รู้สึกจะปี สองพัน หรือ สองพันหนึ่งนี่แหละก็ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่านี้มาในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะจะบอกว่าต่อเขาเหลือ สองหมื่นห้าพัน จริงๆเขาลงว่าน่าจะประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน นะคะก็คิดว่าเฮ้ยทำไมราคามันสูงจังแล้วอย่างน้องเป็นผ้าด้วยพอเป็นผ้าเนี่ยการใช้งานหรือว่าวิธีการเก็บรักษาก็จะยากหน่อยนะคะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าราคาสูงเลยก็เลยแบบตัดใจเอาไปเหอะหายากมากก็เลยได้มาเป็นใบนี้นะคะเป็น Dior ใช้บ่อยมากเพราะว่าน้องจุมากแล้วก็ทนมากคือเหล็กตรงเนี้ยทนมากๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เป็นสายหนังใหญ่อะมันทนมากๆทุกคนจะบอกว่าคุ้มมากจริงๆแล้วเขาจะมีสีแดงแล้วก็มีสีน้ำเงินกลมแล้วก็จะมีเป็นสีดำได้สีน้ำเงินมารู้สึกว่าดูมีอะไรดำมันจะดูทึบๆไปหน่อยแดงก็จะแบบเออแต่งตัวยากนิดนึงนะคะก็นี่ได้เป็นสีน้ำเงินกลมมาค่ะใบสุดท้ายที่อยากให้ดูวันนี้นะคะจะบอกว่าเกือบจะเป็นใบ สุดท้ายที่ซื้อด้วยจะบอกทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะภายในเวลาแค่ห้าเดือนเองคือแพรเริ่มซื้อใบแรกอะตอนเดือนหกใช่ปะแล้วแพรก็หยุดซื้อนะคะตอนประมาณเดือนสิบเพราะว่าไปได้ใบนี้มารู้สึกว่าเฮ้ยเราพอใจแล้วอย่างที่บอกว่าทุกใบที่ซื้อเป็นใบที่ชอบจริงๆใช้จริงๆไม่ได้ตามกระแสไม่ได้อะไรเลยนะคะก็ได้ใบนี้มาจะบอกว่าใบนี้หายากมากเลยอยากจะมาเปิดให้ดูนะคะเป็น louis vuitton นะคะ Keep All ไซส์ห้าสิบห้านะคะมีสายสะพายด้วยนี่ เดี๋ยวเล่าก่อนว่าแพรเป็นคนที่ชอบแบรนด์หลุยมากคือตอนเด็กๆอ่ะเห็นคนใช้ lv แล้วรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยคือแบรนด์เนมที่แบบกำลังดังตอนนั้นแล้วก็รู้สึกแพงตอนนั้นนะเลยบอกตัวเองว่าวันหนึ่งอ่ะฉันจะต้องเก็บเงินแล้วก็ซื้อแบรนด์นี้ให้ได้เพื่อที่แบบจะได้ดูเป็นคนแบบมีเงินจะเป็นคนรวยอะไรเงี้ยดูเป็นคนสวยอะไรเงี้ยแบบถือแบรนด์นี้แล้วสวยอะไรเงี้ยก็บอกตัวเองก็คืออารมณ์แบบตั้งเป้าหมายในชีวิตนั่นแหละแล้วก็แบรนด์เนมแรกที่ซื้อให้ตัวเองก็เป็นหลุย Neverfull ด้วยนะคะอย่างที่บอกนะดีใจมากคือถึงตอนนี้มันมันรู้เป้าหมายแล้วแหละที่เราทำแต่แบบก็ยังรู้สึกว่าเออเราชอบมันยังเป็นแบรนด์ที่แบบเราอยากได้อีกอะไรเงี้ยแล้วก็อยากได้ทรงนี้มากทุกคนเป็นทรง Speedy จะเป็นทรงที่คล้ายๆกับ Speedy เดี๋ยวให้ดูก่อนทรงนี้จะเป็นทรง Speedy ที่ใหญ่กว่านะคะเอาไว้แบบเดินทางเป็นกระเป๋าเดินทางนั่นเองนะคะจริงๆเขามีสี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบอะไรเงี้ยอันนี้ก็ได้มาเป็นห้าสิบห้านะคะจะบอกว่าหายากแบบยากมากถ้าหาเจอก็จะเจอแบบที่ไม่มีสายสะพายแต่แพ้ได้มันเป็นมีสายสะพายก็แบบเฮ้ยดีใจมากแล้วก็อ่ะเดี๋ยวแปะ ไอ จี ร้านไว้ให้ก่อนนะคะสำหรับกระเป๋ามือสอง vintage เนี่ยบางทีได้มามันจะมีกลิ่นนิดนึงนะคะมันจะมีกลิ่นที่แบบไม่พึงประสงค์นิดหน่อยบางร้านก็จะแบบน้อยบางร้านก็อาจจะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าร้านเนี้ยคือมาแบบหอมเลยคือนั่งดมแบบโอ้ยหอมหอมมากอะไรเงี้ยก็แบบว่าเออพี่หนังหอมมากๆเลยแบบพี่เก็บดีมากอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวเอาให้ดู detail นิดนึงดีกว่าก็จะมีเป็น tag แบบนี้นะคะหนังเขานะคะที่เรียกว่า hide cow ตรงเนี้ยก็เริ่มเป็นสีน้ำผึ้งจริงๆแล้วแพรชอบให้ hide cow เป็นออกสีน้ำผึ้งแบบนี้แหละมันกำลังสวยทุกคนแต่มันต้องใช้งานไปนิดนึงอะมันถึงจะเป็นสีน้ำผึ้งแบบนี้อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งที่จะให้ส่องว่าแบบอะไรของจริงของปลอมทุกคนคือตรงที่สะพายเขาอะเขาจะเป็นปุ่มๆแบบนี้นะคะของปลอมจะไม่เป็นนะก็ลองดูกันดีๆนะคะแล้วก็จะมี tag เนี่ยแล้วก็บริเวณตรงนี้จะมีเลขเขียนไว้ว่ากระเป๋าเราเป็นไซส์อะไรอย่างอันเนี้ยเป็นเลขห้าสิบห้านะคะก็ทำให้รู้ว่าอันเนี้ยเป็นไซส์ห้าสิบห้านะแล้วก็เปิดเข้ามาซิปจะแอบติดนิดนึงทุกคนคือความ vintage อะเนาะเราก็ต้องยอมรับสภาพที่เป็นไปของนางข้างในเขาจะมีเลขข้างในตรงนี้นะคะทุกคนก็จริงๆสามารถไป search ได้ว่าผลิตที่ไหนผลิตปีไหนเดือนไหนอะไรเงี้ยก็เอาเลขไป search ได้เลยนะคะของหลุยจะต้องดูแบบนี้เนาะเนี่ยแล้วแพรก็ไปซื้ออันนี้มาทุกคนเป็นแบบที่ใส่ข้างในแบบนี้เพื่อให้มันตั้งทรง Keep All ของเราให้สวยอยู่นะคะไม่งั้นน้องจะเหี่ยวนะเป็นประมาณนี้นะคะก็อยากจะมาบอกว่าได้ในราคาที่ดีมากๆด้วยคือเหมือนตอนแรกเขาวางไว้สองห้ามั้งคุยไปคุยมาต่อไปต่อมาได้มาสองหมื่นราคาดีพ่อค้าดีนะคะขอแนะนำก็ได้เป็น Keep All มาเป็นอีกใบที่แบบอยากจะมาบอกทุกคนเพราะว่าชอบมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้มานะคะอีกใบหนึ่งละกันที่บอกว่าถ้าเป็นไซส์เล็กแบบ Keep All แต่ว่าเป็นกระเป๋าถือ handbag เขาก็จะเรียกว่า Speedy นะคะมีไซส์ ยี่ สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า นะคะก็แล้วแต่ไปดูกันได้นะคะก็ดูเหมือนเดิมนะทุกคนก็คือมีเลขสามสิบก็เป็นกระเป๋าไซส์สามสิบนะคะจริงๆแล้วใบนี้แพรไม่ได้ซื้อที่ตั้งทรงมาแต่แบบเดี๋ยวแพรจะมาบอกความลับทุกคนเพื่อให้น้องอยู่เป็นทรงแบบนี้นะคะแพรก็เลยไปตัดอันนี้มาทุกคนเน่ามากอ่ะเป็นกระดาษพลาสติกจริงๆทุกคนสามารถตัดเป็นกระดาษฟิวเจอร์บอร์ดอะไรก็ได้เลยนะคะคือวัดจากฐานของกระเป๋าแบบนี้แล้วก็เอาไปวางข้างในนะคะมันก็จะจัดทรงได้แล้วก็แบบไม่หนักด้วยคือพอใส่ที่ตั้งทรงอ่ะมันก็จะแบบมีน้ำหนักขึ้นมาอีกเงี้ยแล้วแบบพอเราเป็นผู้หญิงเราถือแล้วมันหนักเนาะเผื่อมีคนถามนะคะจริงๆแล้วใบนี้เป็นใบล่าสุดที่เพิ่งซื้อมาเลยนะคะเพิ่งซื้อมาตอนประมาณเดือนหนึ่งนี่เองนะคะปีนี้เนาะร้านนะคะจะเป็นร้านชื่อ เอส เอฟ Brand Name นะคะจริงๆแล้ว เอส เอฟ Brand Name เนี่ยเขามีสาขาให้เข้าไปดูทุกคนก็สามารถ walk in ไปดูได้นะคะแต่ว่านี้แพรดูผ่านออนไลน์เนาะจริงๆแล้วก็เป็นร้านที่ชื่อดังแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะพอเป็นร้านที่น่าเชื่อถือแล้วก็ดังซื้อขายคล่องเนี่ยมันก็จะแบบไม่น่ากลัวนะคะทุกคนสามารถซื้อได้เลยนะคะแล้วเขาก็แบบรู้ว่าแบบต้องบอกลูกค้าตรงไหนแบบถ่ายอะไรตรงไหนให้บ้างนะคะเขาก็ถ่ายให้หมดเลยแล้วก็มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะคะอ๋อเดี๋ยวบอกก่อนได้มาในราคาเท่าไหร่วะน่าจะ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะคะไม่แน่ใจก็อยู่คร่าวๆนี้คือแพรจะไม่อยากให้เกิน สามหมื่น แล้วอะไรเงี้ยก็บอกตัวเองบางทีก็แบบเรามีงบเท่านี้นะเราสามารถใช้ฟุ่มเฟือยได้แค่เท่านี้นะถ้ามากกว่านี้ก็อย่าเพิ่งเอาไปดูแบรนด์อื่นดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะคลิปวันนี้อย่าเรียกว่าอวดเลยละกันนะคะเพราะว่าถ้าอวดหรือว่าถ้ามีจริงๆนะคะก็จะเข้าไปซื้อมือหนึ่งแล้วนะคะก็คงพาทุกคนเดินเข้าไปที่ช็อปนะคะแต่ว่านี่ก็คือการใช้เงินอย่างประหยัดนะคะเป็นอีกทางหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์มือสองนะคะแล้วก็เป็นการช้อปปิ้ง vintage นะคะตลาดมือสองของดีก็มีเหมือนกันนะคะถ้าเรารู้จักใช้เงินรู้จักเลือกของอะไรเงี้ยก็จะได้ของดีๆแบบนี้มาใช้โดยที่ราคาไม่แพงด้วยนะคะแบบถือออกงานก็ดูดีเวลาไปข้างนอกก็ดูดีอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวนะใบนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน ใบนี้ สี่หมื่น กว่าใบนี้สาม โห ทุกคนกี่แสนน่ะ ทำไมเป็นคนช้อปปิ้งเยอะขนาดนี้หมดแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็มาเปิดกระเป๋ามือสองแบรนด์เนมมาให้ดูนะคะก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้เนาะก็อย่างที่บอกนะคะว่าซื้อในงบที่เรามีนะคะใน budget ของเรานะคะแล้วก็แยกแยะเก็บเงินแยกแยะใช้เงินอะไรเงี้ยถือว่าบางคนอ่ะอยากให้รางวัลตัวเองก็จริงๆแล้วเป็นอีก choice หนึ่งนะคะที่แพรแนะนำเลยเป็นตลาดมือสองกระเป๋า vintage กระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเงี้ยก็น่าสนใจมากๆแล้วก็ ไอ จี ที่ให้ไปคือแบบทุกคนดีมากน่ารักมากแล้วก็เชื่อถือได้ด้วยนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะหรือว่าถ้าใครมีคำถามมีแบบอยากถามสอบถามเพิ่มเติมอะไรหรือว่าแบบสนใจใบไหนชอบใบไหนเหมือนกันหรือว่ามีใบไหนที่แบบอยากแนะนำแพรเองนะคะก็บอกมาได้เลยนะคะก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย